พบกับ Smart Drive by ISUZU กับผมและพี่เก่งเช่นเคยครับ รถยนต์ที่จอดไว้นานๆ ในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นั้นอาจส่งผลเสียตามมาได้ วันนี้เรามีวิธีดูแลก่อนนำรถออกไปใช้งานมาฝากครับ
อันดับแรกนะครับเราควรเติมลมยางให้ได้ตามค่ามาตรฐานนะครับเพราะลมยางที่อ่อนจนเกินไปนั้นก็อาจจะเสี่ยงต่อการที่ยางอาจจะระเบิดได้ถัดมาเรามาเช็คที่แบตเตอรี่กันบ้างโดยการลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับหากสตาร์ทไม่ติดก็ให้นำไปพ่วงแบตกับรถอีกคันหนึ่งแล้วก็รีบนำรถเข้าสู่บริการเพื่อตรวจเช็คสภาพของแบตเตอรี่ทันทีครับเราควรจอดรถในที่ร่มนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แสงแดดทำร้ายสีของรถหากมีความจำเป็นต้องจอดรถตากแดดก็ควรที่หาอุปกรณ์มาช่วยบังแดดเพื่อป้องกันไม่ให้สีรถซีดหรือว่าแตกได้ครับสุดท้ายเราควรหมั่นสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ 2-3 นาทีอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับเพื่อเป็นการเช็คสภาพรถยนต์ของเราครับ
อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ รุ่นใหม่ The New Onyx